ทำความเข้าใจในเรื่องของสัดส่วนกันแน่นะครับบอกกันย้ำเตือนตลอดเวลาเลย
ค่ะ
เรื่องของการแบ่งเขตเทื่อนี้400 เขต
ค่ะ
สสแบบแบ่งเขต
หลายคนก็จะสงสัยได้ว่าแบ่งเขตไป 400 เขตจังไดแล้วที่นี่คือมีสสตั้ง 500 คน
ครับ
นะคะ อีก100คนมาแต่ไสแน่นะคะ 400 เนี่ยก็คือแบบแบ่งเขตค่ะคุณผู้ชมอีก 100 เนี่ยก็คือเป็นแบบบัญชีรายชื่อบัดที่นี่สสแบบแบ่งเขตค่ะคุณผู้ชมเพิ่นมีที่มาที่ไปจังไดเวลาเฮาไปเลือกนะคะ นั่นก็คือสสแบบแบ่งเขตก็คือสสที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านของเฮาในเขตเลือกตั้งของเฮาที่เพิ่นมีการไปหาเสียงนะคะ ไปอาจจะไปแนะนำตัวเนาะนะคะเฮาก็จะฮู้จักเพิ่นในพื้นที่ของเฮานี่ล่ะก็คือสสแบบแบ่งเขตนั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเฮามาฮู้จักกันแน่ค่ะว่าที่มาของสสแบบแบ่งเขตเป็นแบบใดนะคะ นั่นก็คือมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตทั้ง 400 เขต เขตละ 1 คนนั่นเองนะคะ ซึ่งเพิ่นใส่รูปแบบเขตเดียวเบอร์เดียวนะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถที่จะลงคะแนนได้เพียงคนละ 1 เสียง หรือว่า 1 คะแนน หรือว่าจะบ่เลือกผู้สมัครคนใดเลยก็ได้ หรือว่าลงช่องที่ว่า ไม่ประสงค์
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
no vote จังซี่
ครับ
ก็ได้คือกันนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือผู้สมัครที่ได้รับคะแนนสูงสุด และก็มีคะแนนเสียงหลายกว่าคะแนน no vote นะคะ หรือว่าบ่เลือกผู้ใดเลย ถือเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งในเขตนั้น แต่หากผู้สมัครได้รับคะแนนสูงสุดทอกันหลายคนก็ให้ใส่วิธีจับสลากต่อหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตนั่นเอง เริ่มที่จะงงนะเด้ข้อนี้
ครับ
นะคะ ก็คือสสผู้ใดที่มีคะแนนเสียงนะคะ อาจจะบ่ได้หลายแห้ง แต่ว่าหลายกว่า no vote
ครับ
นะคะก็สามารถที่จะเป็นสสในเขตนั้นได้แต่ว่าหากว่ามีคะแนนของสสคนนั้นในพื้นที่ท่อกันบัดนี้
ครับ
ก็ต้องจับสลากแล้วบัดนี้ เคยเห็นแต่นักเรียนไปจับสลากเข้าห้องเรียน <laughs> สสก็ได้จับคือกัน
เพิ่นจับมาตั้งแต่ตอนเลือกหมายเลขแล้วก่อนจะจับหมายเลขเพิ่นจับบัตรคิวกันก่อนลำดับแล้วก็มาจับลำดับหมายเลขแต่นี่คือเป็นกฎกติกาต่างๆที่เพิ่นออกมาไว้เพราะหากเกิดแบบนี้จะมีวิธีการบริหารจัดการจังใดแต่ว่าที่สำคัญที่เห็นมากคือก็บ่ค่อยมีนะครับว่าที่ว่าคะแนน
ค่ะ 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 ค่ะ
No vote สิสูงกว่าคะแนนที่ผู้เลือกตั้งนะครับส่วนใหญ่นี่คะแนนนี่เพิ่นแบบสูสีกัน
แม่นค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ ประชาชนทั่วไปเพิ่นก็จะมีผู้ที่อยากจะเลือกอยู่ในใจของเพิ่นอยู่
ครับ
นะคะ
นะครับนี่คือที่มาของสสแบบ400คนนะคือ400เขตนั่นเองแต่อีก100คนนั่นคือบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
นะครับก็คือเอาคะแนนร่วมของการเลือกพรรคอีกใบอีกแบบหนึ่งนี่เลือกพรรคนี่มาร่วมกันก่อนแล้วมาหารเฉลี่ย
ค่ะ
100สัดส่วนเท่าใดเอาไปหารต่อบัดที่นี่จากคะแนนว่าแต่ละพรรคจะได้คะแนนเท่าใดนะครับแล้วก็จำนวนสสที่ออกมาเท่าใดเพิ่นก็จะมาไล่เลี่ยงกันอีกเทื่อนึงบัดที่นี่ตัวทศนิยม
ค่ะ
คันยังบ่ครบร้อยเพิ่นก็จะมาไล่ทศนิยมกันอีกเทื่อนึงอ้าวเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจำนวนจะอยู่ในพรรคใดนั่นเองแต่ที่สำคัญจะมีสัดส่วนใดอยู่ที่พี่น้องประชาชนออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงนั่นเองนะครับอีกเรื่อง